ค่ะเรามาต่อกันที่ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอสุไหงโกลกนะคะได้จัดการประชุมหารือการรักษาความปลอดภัยเมืองสุไหงโกลกซึ่งครั้งนี้ค่ะได้รับเกียรติจากผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการอำเภอสุไหงโกลกได้มีการประชุมหารือการรักษาความปลอดภัยเมืองสุไหงโกลกโดยมีพลตรีเอกรัตน์ช้างแก้วผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสพร้อมด้วยนายอำเภอสุไหงโกลกผู้กำกับการสภ.สุไหงโกลกผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบหก รวมถึงหัวหน้าส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการประชุมสำหรับการประชุมครั้งนี้ค่ะเป็นการประชุมหารือการรักษาความปลอดภัยเมืองสุไหงโกลกเพื่อป้องกันสถานการณ์ความไม่สงบที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่โดยทางด้านฝ่ายความมั่นคงได้มีการชี้แจงบรรยายสรุปการรักษาความปลอดภัยเมืองสุไหงโกลกซึ่งประกอบไปด้วยโครงสร้างและสายการบังคับบัญชาแนวความคิดในการปฏิบัติซึ่งได้แบ่งเนื้อที่ปฏิบัติออกเป็นสามพื้นที่ก็คือพื้นที่ชั้นนอกชั้นกลางและชั้นในนะคะการปฏิบัติการเชิงรุกโดยทำการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบแหล่งหลบซ่อนแหล่งประกอบวัตถุระเบิดตรวจสอบบ้านเช่าสถานประกอบการร้านค้าจำหน่ายก๊าซหุงต้มการปฏิบัติการเชิงลับโดยการจัดกำลังร่วมสามฝ่ายตั้งด่านตรวจหนึ่งแห่งและจุดตรวจห้าแห่ง เพื่อควบคุมเส้นทางหลักและก็เส้นทางรองที่มุ่งสู่เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกการรักษาความปลอดภัยในเขตเมืองโดยการบูรณาการกำลังร่วมสี่ฝ่ายทำการตั้งด่านตรวจจุดตรวจถาวรในเขตเทศบาลเมืองและเขต safety zone และการปฏิบัติงานร่วมกับกำลังภาคประชาชนซึ่งในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกนะคะเป็นเมืองเขตเศรษฐกิจเจ็ดเมืองหลักจึงได้แบ่งพื้นที่เขตเศรษฐกิจเข้มแข็งออกเป็นเจ็ดเขตโดยมีร้านค้าเสี่ยงจำนวนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดร้านร้านค้าเฝ้าระวังจำนวนสามร้อยยี่สิบเก้าร้านและร้านค้าทั่วไปจำนวนหกร้อยหกสิบสามร้านทั้งนี้นะคะเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังเหตุต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่รวมทั้งเพื่อให้ทุกหน่วยทบทวนปรับแผนการรักษาความปลอดภัยเมืองที่มีช่องว่างจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมโดยขอให้ทุกหน่วยปฏิบัติ ด้วยความมีความพร้อมนะคะในการปฏิบัติงานและปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถค่ะ